สวัสดีครับพบกับครูพี่แขกอีกแล้วนะครับกับทางช่อง Basic Style เรื่องง่ายๆที่ใครก็ทำได้ วันนี้ก็จะมารีวิวหรือว่าวิธีการใช้เจ้าสเปรย์ ตัวนี้ครับเขาเรียกว่าสเปรย์ทำความสะอาด อเนกประสงค์แล้วกันแต่วันนี้ผมจะมาทำความสะอาด หลังคาเคลลี่บอยนะครับเขาบอกว่ามัน ใช้ดีที่ดูในคลิปเขาแต่ทีนี้เราสั่งมาแล้วมันจะดีอย่างที่เขาว่าไหมเดี๋ยวมาดูกัน ที่เพื่อนๆเห็นนี้นะครับก็เป็นในส่วนของหลังคาเคลลี่บอยครับด้านบนครับที่บอกฮะ มันจะสกปรกหน่อยครับไม่ว่าจะเป็นคราบ สิ่งสกปรกหรือว่าคราบ อะไรต่างๆที่มันเยอะแยะครับก็คือ เดี๋ยวจะมาลองใช้น้ำยาตัวที่ คุณพี่แขกบอกครับว่ามันจะดีไหม คือคราบนะครับที่อยู่ด้านบนครับไม่ว่าจะเป็นคราบน้ำคราบ สิ่งสกปรกต่างๆมากมายนะครับก็เดี๋ยว มาดูกันว่ามันจะออกไหม ก็เดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยว่ามันจะ เป็นยังไง ก็แพ็คมาดีนะครับมีตัวกันกระแทกด้วย หลายชั้นอยู่ โอ้ห่อมาสองชั้นเลย อันนี้หลุดไปแล้วนี่น่าจะเป็น ฝาอาจจะเป็นตัวเช็ดก็ได้ ตัวนี้ครับคือที่บอกว่าเป็นตัวสเปรย์เนกประสงค์ ในคลิปมันดูดีนะเดี๋ยวมาดูว่าเราใช้จริงจะดีไหมเดี๋ยวไปดูกันที่เพื่อนเห็นนะครับตรงนี้ก็จะเป็นตัวหลังคาแล้วนี่เป็นไฟเขาเรียกไฟเพดาน ที่คราบดำเยอะมากๆเลยครับด้านนี้เห็นไหมฮะเนี่ย เดี๋ยวมาดูว่ามันจะออกไหมดูกัน ฉีดแม่งเลยไม่รู้ว่าลองอันนี้ตรงเนี้ยดำๆนะเนี่ยบริเวณนี้นะ เดี๋ยวลองดู เดี๋ยวเปลี่ยนมุมกล้องดีกว่าเพราะเดี๋ยวมันหยดลงนะ จริงๆแล้วฉีดใส่ผ้าได้มั้ง โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เบื้องต้นก็ เช็ดทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวไปดูครับว่ามันจะสะอาดไหมแต่ถ้าในมุมมองผมก็ คราบที่ไม่ฝังแน่นก็ได้อยู่แต่ถ้าคราบเป็นน้ำแห้งนานๆก็จะไม่ออกก็เดี๋ยวไปดูกันไป ตอนนี้ก็พาเข้ามาในรถแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะ เป็นอย่างที่บอกไหมเดี๋ยวดูกัน นี่ ก็ถ้าเป็นคราบที่มันไม่ฝังแน่นมากก็ออกอยู่นะ แต่ถ้าเป็นคราบน้ำเก่าๆเลยก็จะอย่างเงี้ยจะ ไม่ออก คราบที่มันฝังแน่นจัดๆเลยอะ หรือว่าต้องนานๆหรือเปล่าไม่รู้นะก็ บอกไม่ถูก <laughs> แต่โดยรวมก็ดูดีอะเดี๋ยวให้ดูด้านบน ดูบ้างดูด้านบนบ้าง นี่ด้านบนนะจำได้ไหมเอ่ย นี่ตรงนี้ตรงนี้ นะ อาจจะมันเหมือนหัวนะสายไปสายมานะแต่ก็ ภาพรวมผมคิดว่าก็โอเคครับก็ถ้าเกิดใครสนใจก็เดี๋ยวจะ แปะลิงก์ไว้ให้แล้วกัน ดูรวมก็ดี อ่ะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ด้วยกันสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะ ร้อน